ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อครั้งยังเด็กๆท่านก็คงจะเป็นแบบนี้ ผมก็แบบนี้นะครับ เขามีความสุขนะครับ อาจารย์วิเชียร พุ่มเสถียร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนครหลวง อุดมรัฐวิทยาประธานในพิธีได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และประกอบพิธีฌาปนกิจ เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ประกอบพิธีฌาปนกิจสลายร่างของคุณแม่บรรจง นิลพัฒน์ นะครับ และลำดับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านจะขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับและหลังจากนั้นก็ขอไม้จันทร์ เป็นลำดับต่อไป โดยขอความร่วมมือทุกๆท่านนะครับ พระคุณน้ำใจไมตรี ทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ให้เกียรติมาร่วมพิธีฌาปนกิจในวันนี้ แต่ผม ในนามของคณะเจ้าภาพ ครอบครัวนิลพัฒน์ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างยิ่ง และกระผมขอถือโอกาสนี้ อำนวยพรให้ทุกท่าน เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ มีสุขภาพกายสุขภาพใจ ที่เข้มแข็ง แข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด -19